คุณเคยสงสัยไหมว่า ผักบุ้งที่เรากิน สด สะอาด ปลอดภัยแค่ไหน จะดีกว่าไหมถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญจาก Makro สืบความจริงมาให้คุณ
สวัสดีค่ะ ชื่อมาลัย เป็นเจ้าของสวนผักบุ้ง เราเลือกปลูกผักบุ้งจีนด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการเพาะพันธุ์พิเศษเพื่อให้ได้ผักคุณภาพดี พอโตได้ขนาดสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนก็อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า วันก็เก็บเกี่ยวได้ แต่ถ้าเลยจากนั้นก็จะแก่และเหนียวเกินไป การเก็บผักต้องเก็บตอนเช้าไม่ให้มีฝน ถ้าเก็บตอนบ่ายแดดจะร้อนแล้วก็จะเหี่ยว เมื่อเราเก็บผักบุ้งมาเราก็เกาเอาใบเหลืองใบเล็กออก เสร็จแล้วรีบนำเข้าร่ม เอาผ้าคลุมไว้ไม่ให้เหี่ยวไม่ให้แห้ง เมื่อเราเก็บผักบุ้งมาแล้วนำมาบรรจุใส่แพ็คขนาดพอดีกับผักบุ้งเพื่อไม่ให้ใบช้ำ เราปลูกด้วยความใส่ใจเพื่อให้คุณได้ผักดีมีคุณภาพ
ที่ Makro เราสืบหาวัตถุดิบที่สดใหม่ส่งตรงจากแหล่งผลิตถึงมือคุณ